สวัสดีครับ ผมอัดกิติศักดิ์นะครับ วิดีโอนี้จะมาพูดถึงเรื่องของตัว Flow Switch นะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้งานนะในวิดีโอนี้ Flow Switch นะ Flow Switch จะเป็นตัวนี้ นี่เป็นตัวจริงที่จะมาพูดนะ เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นของ Flowtech นะซึ่งผมได้ทำการเปิดแมนนวลไว้แล้วแต่ว่าผมจะให้ดูการการประยุกต์ใช้ก่อนนะครับว่าเขาใช้งานในลักษณะไหนนะครับ เช่นอันนี้นะครับ อันนี้จะติดกับตัว eye shower ก็คือที่ล้างหน้าล้างตานะครับอ่ะตรงนี้ผมจะหารูปที่มันใกล้เคียง คิดว่าอันนี้ละใกล้เคียงสุดแล้ว ก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง inlet ฝั่งน้ำไหลเข้านะครับ แล้วก็จะมี flow switch ตัวหนึ่งซึ่งต่อซีรีส์กั้นกลางอยู่นะถ้าสมมติวาล์วน้ำตัวนี้ปิดปุ๊บไม่มีการไหล flow switch ก็จะอยู่ state normal ของมัน แต่ถ้ามีการดึงดึงตัวนี้หรือว่าเปิดวาล์วน้ำเนี่ย มันก็จะมีน้ำไหลออก ซึ่งตัว flow switch มันก็จะ detect ได้นะว่ามีการไหลของน้ำ โดยมันจะมีการ active ของหน้า contact นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คอนเซปต์ประยุกต์การใช้งานก็ search คำว่า eye shower นะครับ มันจะขึ้นนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นเรามาดูกระบวนการการทำงานโครงสร้างข้างในของมันนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เปรียบเสมือนกระแสน้ำนะครับ ที่มีการไหลนะครับ แล้วก็ภายใน flow switch จะมีใบพัดตัวหนึ่งอยู่นี่นะแล้วก็ภายในใบพัดก็จะมีการลิงก์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสัมผัสโดยตรงหรือ mechanical หรือว่า magnetic coupling นะครับ ก็จะมีการลิงก์เพื่อที่จะไปเตะหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ ของ limit switch หรือ micro switch นะครับ แล้วแล้วแต่เขาจะเรียกนะก็จะมีการ action ของหน้า contact นะครับ ระหว่าง เอ็น โอ กับ เอ็น ซี นะครับ โดยมี common นะเป็นตัวกลางในการสวิตช์ไปสวิตช์มานะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าน้ำเมื่อเมื่อน้ำจะมีการไหลได้เนี่ย มันจะต้องมีการเปิดปิดวาล์วตรงนี้นะ ก็เปรียบเสมือน eye shower ตัวเมื่อกี้ที่จะต้องมีการดึงนะครับจะต้องมีการดึงตรงนี้นะ โอเค เรามาดูตรงนี้ ซึ่งโครงสร้างข้างในมันเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแค่ตัว coupling นะครับ เป็นตัวต่อ ตัวนี้เป็น three นะครับ เป็นข้อต่อแบบสามทางนะครับ โดยเกลียวตรงนี้ก็คือเกลียวตรงนี้ ส่วนใบพายก็จะมีใบพายตรงนี้นะ ซึ่งตัว flow switch เนี่ยจะมี direction การไหลนะครับ ดังนั้นตอนที่เราติดตั้งเราจะต้องติดตั้งให้ถูกทางนะครับ เพราะว่าสังเกตทิศทางของใบพาย ใบตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อเขาเรียกว่าตัว flow element flow switch element เลยนะครับ เป็นตัว sensing เป็นตัวรับรู้เลยนะครับ ถ้าเราติดผิดทางมันก็จะไม่มีการ active ของหน้า contact นะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นใบพายนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าตัวก้านของ limit switch เนี่ยจะไม่ถึงกับใบพายโดยตรง แต่จะใช้เทคนิคการ coupling ของ magnet นะครับ หรือว่าแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ลิงก์กันเพื่อที่จะไปกดตัว limit switch ตัวนี้ต่อไปนะ โดย limit switch ตัวนี้ก็จะมีสายไฟต่อไปใช้งาน สาม สายก็คือ N O N C แล้วก็ common โดยหน้า contact ของตัว limit switch เนี่ยจะเป็นแบบ เอช พี ดี ที นะครับ หรือ ดี พี ดี ที ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ H ก็คือ single pole double throw นะครับ หรือว่า double pole double throw นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของเขานะครับ Flowtech นะครับ เป็น Flow Switch เนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ